บลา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 สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หมอนางไหมไพ่ยิปซี channel นะคะ ใน topic นี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ว่า ค่ำคืนนี้คิดถึงเราบ้างเปล่าวะแล้วเธอคิดยังไงกับเรากันแน่เนาะ ประมาณนี้นะ ก็มีสัญลักษณ์ให้เลือกนะคะ ลูกแก้วสีขาว ลูกแก้วหรือ พี่หินนะคะ แต่แม่หมอเอาเป็นสีก็แล้วกัน เรียกเป็นสีก็แล้วกัน สีขาวใสนะคะ สีฟ้าใส สีน้ำเงินใส แล้วก็สีเหลืองนะคะ ก็มีสัญลักษณ์ให้เลือกสี่ สัญลักษณ์นะจ๊ะ หลับตาแล้วก็ลืมตาขึ้นมาสีไหนที่ดึงดูดเรามากที่สุดก็เลือกสีนั้นแหละนะจ๊ะ ไม่ต้องไปเลือกความชอบของสีนะจ๊ะ เลือกสีที่ดึงดูดเรานะคะ ในหัวข้อที่ว่า ค่ำคืนนี้ค่ำคืนเหงาๆนี่เหงาจังเลยโควิดเนี่ยไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้เนี่ยเธอคิดถึงเราบ้างเปล่า คิดถึงเราบ้างไหมแล้วตกลงเธอคิดยังไงกับเรากันแน่นะจ๊ะเรามาดู สัญลักษณ์ที่หนึ่งเลยนะคะสีขาวใสนะจ๊ะ ว่า เขาคิดถึงเราบ้างไหมนะเธอคิดถึงเราบ้างไหมอะไรประมาณนี้แม่หมอจะเป็นตัวแทนให้ผู้ที่เลือกสีขาวใสนี่นะจ๊ะเธอคิดถึงเราบ้างไหมจ๊ะค่ำคืนเหงาๆเนี่ยNine of Pentacles 9เหรียญนะจ๊ะThe Chariot นะคะ The Fool นะคะ Ten of Cups ไม่ใช่ว่าคิดถึงอย่างเดียวนะคุณ โอ้โหรักคุณมากด้วยเนี่ย ขึ้นว่ารักเลยคิดถึงถามว่าคิดถึงคิดถึงมาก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 เลยแหละนะคะคิดถึงมากมากค่อนข้างมากเลยแอบส่องแอบดูแอบมองอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปหาอยากจะไปนู่นนี่นั่นด้วยกันนะคะแต่ก็อาจจะยังไม่มีเวลาเท่าไหร่นะคะยังต้องแบบ มี เขาเรียกอะไรมีกิจกรรมมีภาระ หน้าที่ของแต่ละคนอยู่แต่ว่าถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงมากๆอยากไปหามากๆอยากจะมีโมเมนต์ไปนู่นไปนี่ไปนั่นด้วยกันอะไรประมาณนี้10ถ้วยนี่รักมากๆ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 นะจ๊ะคิดถึงเราแล้วก็ อย่างไรต่อไปอีกคิดถึงมากๆนะจ๊ะ ค่ำคืนนี้เหงาๆคิดถึงมากเลยดูซิว่ามีอะไรอีกคะ Oh the world อุ้ยคุณเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขานะคะเวลาเขาหลับ เขาก็มักจะฝันถึงคุณนะคะEight of Cup เวลาเขาหลับไหลในยามค่ำคืนเนี่ยคืนเหงาๆเนี่ยเขาก็คิดถึงคุณแต่ไม่สามารถที่จะมาหากันได้อะไรอย่างนี้นะคะ Two of Pentacles ก็คืออยากติดต่อมากอยากพูดคุยอยากอะไรแต่อะไรมิแบบฝันไป แบบ ฝัน ไป ไหนตอนไหนเลยอะแบบมีความฝันมีความคิดถึงมีความแบบผูกพันมากๆนะคะ Six of Pentacles 6เหรียญนะคะแต่มันก็อย่างว่าแหละมันก็มีอุปสรรคมีปัญหานะคะ6เหรียญมีอุปสรรคมีปัญหาก็ ยังไม่มีtake action ใดๆเพราะว่ามันยังไปกันไม่ได้มันยังไปไหนก็ กันไม่ได้ประกาศเคอร์ฟิวอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะคิดถึงมากๆ คิดถึงมากๆอยากติดต่อคิดถึงจนเอาไปหลับฝันถึงเลยแต่มันเป็นแบบความสัมพันธ์ที่ยังไปต่อไม่ได้คุณคือหนึ่งในดวงใจของเขานะคะแล้วตกลงเขาคิดอย่างไรกับเราแน่นอนนะเอาแบบ คิดอย่างไร Ten of Swords คือ10ดาบ เขาไม่รู้ว่าเราคิดยังไงกับเขานะ King of Cup แต่เขาว่าคิดถึงคุณเขารักคุณแน่นอนยังไงก็เป็นความรักนะคะ แล้วก็ Nine of Cup ก็คือหนุ่มถ้วยเนี่ย King ถ้วยหนุ่มถ้วยเนี่ย รักมากรักมีความรักให้มีความปรารถนาที่อยากจะมี commitment ซึ่งกันและกันนะคะ Strength แต่ว่าคุณเนี่ยไม่รู้ว่ามีความรู้สึกอย่างไรกับเขาแต่เขาอะมีความรู้สึกว่าเขารักคุณมากแต่เขาอยากจะรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคุณมี พลังมหาศาลที่จะ แบบดึงดูดเขามากๆเลยนะคะมีความอะไรที่แบบเขาสนใจคุณมากๆรักคุณมากๆนะจ๊ะเธอ นั่นแหละประมาณนี้แหละเขาคิดอย่างไรกับเรากันแน่เขารักเราเลยแหละจ้านะจ๊ะเอามาดูความในใจที่มีอะไรจะบอกเพิ่มเติมอีกเนาะความในใจเขาตอนนี้นะคะ อยากจะบอกอะไรเรานะคะ ความในใจเขาในตอนนี้ เขาอยากบอกอะไรกับเรานะจ๊ะ มาดูกัน หากใจเราตรงกันเราคงได้พบกันอีกนะเห็นไหมคุณนะ ข้าเกิดว่า <laughs> ถ้าเกิดว่าใจเราตรงกันคุณรักเขาชอบเขา เพราะว่าเขารักคุณอยู่แล้วชอบคุณอยู่แล้วนะคะหากใจเราตรงกันก็คงได้พบกันอีก แต่เขาไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าคุณคิดยังไงเนาะอย่าปิดกั้นฉันเลย อย่าปิดกั้นเขาสิให้เขาส่องให้เขามองให้เขาtake action มานะจ๊ะ ฉันเสียใจที่ต้องไปแบบนี้ก็หมายถึงว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีเหตุบางประการนะคะ ฉันตกอยู่ในภวังค์แห่งความรักนั่นแหละเขารักคุณ เธอคือโชคชะตา นี่แหละค่ะคุณเขาคิดถึงคุณมากๆ เขารักคุณมากๆนะจ๊ะ แม่หมอก็ดีใจด้วยว้าวว้าวว้าวนะคะ คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจของเขานะจ๊ะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวสีขาว blah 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 จ้า blah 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 นะจ๊ะ มาพบกับสัญลักษณ์ที่สองสีฟ้าใสนะคะ สีฟ้าใสนะคะ สัญลักษณ์ที่สองใน <coughs> หัวข้อที่ว่า ในคืนเหงาๆเนี่ยคิดถึงเราบ้างไหมเธอนะจ๊ะแล้วเธอคิดยังไงกับฉันกันแน่นะ เรามาดูกันนะว่าเขาคิดถึงเราหรือเปล่านะจ๊ะQueen of Wands นะจ๊ะ Ace of Pentacles 8เหรียญนะจ๊ะ Tower ตึกพังจ้า Seven of Cups 7ถ้วย มันเป็นแบบ คุณคือความฝังเอ้ยความฝัง <laughs> คุณคือความฝันของเขาอ่ะนะ เขาคิดถึงคุณนะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันแตกร้าวไปแล้วอ่ะTower อ่ะ นะอ้าวอันนี้มาเอาหลังไพ่มาหงาย แม่หมอนี่ก็ Three of Swords นะคะสามดาบนะคะ สามดาบมันเป็นอะไรที่ปวดใจอ่ะ ปวดใจมีความแบบที่มัน ตึกพังตึกถล่มกันไปแล้ว ความรู้สึกที่ดีๆอ่ะ มันพังไปแล้ว แต่ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงค่ะนะคะ คิดถึงนะคะเนี่ยฝันถึงคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็ The Magician ก็เป็นความจำเป็นที่จะต้องจากกันไปนะคะ เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ที่ดี Four of Wands นะคะ Four of Wands แล้วก็ Six of Swords เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ แต่เขาก็ไม่ take action อะไร เขาก็จะปล่อยให้ไปไหลไปตามกระแสน้ำปล่อยให้สถานการณ์มันนิ่งๆ ไปก่อนแล้วค่อยกลับมา เพราะว่าเขายังมี ความที่แบบ ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณนะคะ ยังอยากที่จะมีcommitment กันยังอยากที่จะมีความที่แบบ ความรู้สึกที่ดีๆ ให้แก่กันอยู่ The Magician หมายถึงเขาคิดที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่เขาปล่อยเวลาให้ไปก่อน แต่ถามว่าคิดถึงไหมเนี่ยคืนเหงาๆเนี่ยคืนนี้เหงามากคิดถึงมากค่ะ ฝันถึงเลยนะคะ เนี่ยฝันถึงคุณเลยแหละ เอาไปคิดจนฝันถึงนะคะ ฝันแบบว่าอยากจะกลับมาขอคืนดี หรือว่าอยากจะมีcommitment หรือว่าอยากจะมาติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอีกถามว่า คุณน่ะ ก็แบบว่าประมาณว่าคุณก็น่าจะรู้อะนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขาที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยคุณรู้แหละนะคะแต่ว่าคุณก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้น คุณแค่รอเขาว่า เขาจะ take action คุณมาไหมนะคะ แม่หมอมองว่าเขาก็มีแผนที่จะ take action มานะคะคือตอนนี้มันเหมือนกับตึกพังตึกถล่มนะประมาณว่ามันก็อาจจะ แตกหักกันไปหรือถึงไม่ถึงขนาดแตกหักก็อาจจะเป็นแบบเงียบๆกันไป แต่เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆเรามาดูซิว่าจริงๆแล้วเขามีความรู้สึกอย่างไรกับเรากันแน่นะคะ อยู่ในนี้มันมีความเจ็บปวดนะคะ แต่ก็ยังอยากมีคอมมิตเมนต์กันอยู่นะจ๊ะ คิดถึงการรักกันสิคะรักกันมาดูซิว่าเขาคิดอย่างไรกับเรากันแน่ Knight of Pentacles นะคะ Five of Swords King of Cups Seven of Swords ก็คือมี หนุ่มเหรียญ มี5ไม้ แล้วก็มี7ไม้ แล้วก็มี King Cup ความรู้สึกลึกๆ ความรู้สึกในใจของเขานะคะ เขารักคุณมากๆ แต่มันมีปัญหา มีความวุ่นวาย มีอะไรที่แบบนั่นแหละอาจจะเป็นทะเลาะเบาะแว้งหรือผิดใจกันหรือเข้าใจผิดกันอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยรู้สึกแบบยังมีปัญหาค่อนข้างมากอยู่ แต่ความถามถึงความรู้สึกที่แท้จริงของเขา เขารักคุณนะคะ King of Cup เนี่ยถือถ้วยไว้เนี่ยนะคะ แล้วก็ไนท์เหรียญเนี่ยก็มีความแบบอยากจะ take action นะคะ อยากจะมาหา อยากจะมาเคลียร์ปัญหา อยากจะมาพูดมาคุยมาเคลียร์อะไรแบบเนี้ยเนาะ อยากจะพูดคุยนั่นแหละ อยากมาง้อนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละนะ ประมาณนั้นนะ เรามาดูความรู้สึกภายในใจเขาอีกด้วยการ์ด แทนใจของแม่หมอนะจ๊ะ มาดูความรู้สึก ในใจเขานะคะ ว่าเขามีอะไรอยากจะบอกเราจ๊ะ นะจ๊ะเขามีอะไรอยากจะบอกเรา นะสัก5ประโยคเนาะ ฉันไม่อาจร้องไห้ แต่ฉันเจ็บ ฉันไม่อาจพูด แต่ฉันรู้สึกโถคุณ ก็คือมีการเจ็บ มีการผิดหวัง มีการอกหักกันไปแหละนะ ประมาณนั้นแหละ น่าสงสารเขาน่ะ แม่หมอเป็นคนขี้สงสารคนคุณเนาะ ติดต่อเขาไปก่อนเถอะ ฉันผิดไปแล้ว ฉันขอโทษนะ เขาก็ขอโทษคุณแล้ว คุณก็ให้อภัยเขาเถอะนะคะ อย่าปิดกั้นฉันเลย อย่าไปปิดกั้นเขาเลยคุณ ให้เขาส่อง ให้เขาดู <laughs> ให้เขามาหาฉันเกลียดตัวเองที่ยังรักเธอเนี่ยคิดถึงคุณมากจนถึงขนาดแบบโมโหนะครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉันแต่แม่หมอมองว่าเขาไม่ได้มีครอบครัวนะแม่หมอมองว่าเขาอะคิดว่าคุณคือครอบครัวของเขามากกว่าแหละนะแม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะก็คือแต่คุณก็ใจแข็งนะแบบว่าก็แบบ เขาเรียกอะไรอีโก้นะคะก็ไม่ยอมให้เขาหรือว่า ยังไม่มีความที่อยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาเท่าไหร่ก็เลยดูเฉยๆไปนิ่งๆไปเงียบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็แบบขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าปิดกั้นเขาเลยนะจ๊ะคุณรักกันรักกันนะคะความรักเป็นสิ่งสวยงามแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับสัญลักษณ์ที่สองบลาบลาบลาจ้า บลาบลาบลาค่ะบลาบลาบลามาพบกับสัญลักษณ์ที่3นะคะในหัวข้อที่ว่า เขานะคะเขา คืนเหงาเหงาเนี่ยเธอคิดถึงเราบ้างไหมนะคะเขาคิดถึงเราไหมจ๊ะนะคะเราจะมาถามดูแล้วก็เขารู้สึกอย่างไรกับเรากันแน่นะจ๊ะเธอนะ รู้สึกอย่างไรกับเรากันแน่เรามาดูก่อนว่าในคืนเหงาเหงาเนี่ยเขาคิดถึงเราบ้างไหมนะจ๊ะ ว้าว Two of Cups คุณ ไม่ได้คิดถึงอย่างเดียวนะคะรักมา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 กนะจ๊ะอ้าว The Hangman ก็ The Hangman คู่กับ Two of Cups ก็จะเป็นไพ่ดีนะคะคือรักมากจนถึงขนาดคิดรักมากคิดถึงมากจนขนาดถึงแบบห้อยหัวลงมาเลยแหละแบบเครียดมากคิดถึงมากรักมากนะคะอุ้ยนี่ก็รักมากอีกนะคะเช่นกัน King of Cups เขารักคุณมากนะคะแล้วก็คิดถึงคุณมากๆอุ้ยคุณอะไรจะดีเลิศประเสริฐศรีขนาดนี้ Ten of Cups Ten of Cups 10ถ้วยนะคะ10ถ้วยรักมากคิดถึงมากๆนะคะตอนนี้นะคะเครียดคิดถึงจนเครียดเลยนะคะอยากจะมีโมเมนต์ที่มีcommitment กันเลยล่ะทีเดียวเขาก็แบบอยากจะเชื่อมความสัมพันธ์กับคุณให้ถึงขนาดเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นความรักเป็นอะไรที่แบบ พร้อมสมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ยนะมีอะไรอีกคะ Queen of Cups นะคะ Queen of Cups แล้วอะไรอีกจ้าดูสิอะไรเนี่ย The Hermit แต่คุณเนี่ยเงียบคุณเนี่ยเงียบสิเขา Nine of Pentacle แล้วก็ Strength คุณเนี่ยเงียบกับเขาคุณใจเด็ดคุณใจแข็งคุณเงียบใส่เขานะคะเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าคุณยัง ยังอยู่กับตัวเองได้นะคะ คุณอยู่กับตัวเองได้คือไม่จำเป็นต้องมีใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณก็ยังไม่ได้ที่จะตัดสินใจมี commitment กับใครทั้งนั้นแต่เขานะคะเขาคิดถึงคุณเขารักคุณมากอยากมี commitment กับคุณคุณมีเสน่ห์ดึงดูดกับเขามากคุณ คือเขาตกอยู่ในภวังค์แห่งความรักรักคุณมากๆนะคะเขาอะ แบบ อะไรก็ยอมอะคือเขายอมคุณได้คุณปราบเขาอยู่คุณเขาเรียกอะไรอะคือแบบ เขายอม เป็น ศิโรราบให้คุณประมาณนี้นะคะยอมศิโรราบให้คุณโดยแบบ แต่แม่หมอมองว่าเป็นเนื้อคู่กันนะมัน Two of Cups นี่ก็เป็นไพ่เนื้อคู่ได้นะคะเป็นคู่กันแหละนะคะแต่ดูคุณแบบนิ่งๆไปก่อนดูคุณอาจจะดูเขาก่อนดูศึกษาดูใจเขาก่อนนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นแบบไหนเนาะคุณก็เลยรอดูท่าทีเขาก่อนอะไรแบบนี้คุณอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณแต่แม่หมอ เขาเรียกว่าอะไรอะ การันตีให้เลยนะคะว่าเขารักคุณมากๆนะคะดูซิว่าอ่ะความในใจหรือว่าความรู้สึกของเขาอ่ะความรู้สึกของเขาเนี่ยมัน ตกลงรักแน่ใช่ไหมSix of Pentacles นะคะ6เหรียญนะคะแล้วก็ Eight of Pentacles ก็คือ8เหรียญ6เหรียญ8เหรียญแล้วก็ The Moon The Moon The Moon ก็มีเป็นความที่คิดถึงนะ Nine of Cups 9ถ้วยคุณ คือประมาณนี้นะคะ ค่ะในความรู้สึกที่แท้จริงของเขานะคะเขา9ถ้วยเนี่ยคือเขาแอบรักคุณมานานแล้ว The Moon เนี่ยแอบรักคุณแอบคิดถึงคุณแอบส่องแอบดูแอบอะไรคุณมานานแล้วรักมากคิดถึงมากชอบมากนะคะแต่ เขาก็ไม่ใช่ว่า มองคุณคนเดียวเขาก็มี เขาเป็นโปรไฟล์ดีมีคนเข้าหาเขาเยอะ มีการแบบว่าคบค้าสมาคมคนหลากหลายมีคนเข้าหาคุณเยอะคุณก็เลยดูแบบนิ่งๆเงียบๆไปไม่แสดงความรู้สึกหรือไม่แสดงอาการใดๆก็จะดูเขาไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคุณคิดว่าเขาเจ้าชู้นะคะแต่ว่าเขาก็รักคุณนะคะแม่หมอมองว่าอย่างนี้นะคะยังไงเขาก็รักคุณแหละรักมากด้วยนะคะมาดูความในใจเขาที่อยากจะบอกคุณนะคะ นะคะ ความในใจของเขาที่เขาอยากจะบอกกับคุณในตอนนี้นะคะบอกฉัน นะคุณไปบอกเขาสิเนาะบอกเขาเลยฉันก็รักคุณค่ะ <laughs> ประมาณนี้นะ <laughs> เนอะบอกเขาไปซิบอกไปเลยไปรออะไรแหละนะจ๊ะ ไม่อยากได้อะไรนอกจากหัวใจของเธอเขาก็ชอบคุณรักคุณมากอะนะรักมากมายนี่ไงตรงตัวเลยไม่ต้องไปแปลเลยเนี่ยรักมากมายหากใจเราตรงกันเราคงได้พบกันอีกเขาก็เฝ้ารอวันเขาก็เฝ้าฝันว่าจะได้พบคุณนะบอกฉันนะถ้าคุณไม่รักฉันแล้วก็นั่นแหละก็คือบอกเขานะคะคุยกัน ติดต่อหาเขาคุยกันบอกกันถาม สารทุกข์สุขดิบแล้วก็ถามความในใจเปิดเผยความในใจกันไปเลยเพราะเขารออยู่แล้วนะคะคุณนะจ๊ะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาว สัญลักษณ์ที่3บลาบลาบลาจ้าบลาบลาบลามาพบกับสัญลักษณ์ที่4นะคะสีเหลืองนะคะสัญลักษณ์ที่4ในหัวข้อที่ว่า ค่ำคืนยามค่ำคืนเหงาๆเนี่ยเธอคิดถึงเราบ้างไหมนะจ๊ะแล้วก็ตกลงเธอคิดยังไงกับเรากันแน่นะจ๊ะเรามาดูกันเลยว่าเขาคิดถึงเราไหม อะไรเนี่ย Six of Swords 6ไม้ The Wheel of Fortune Four ไอ้ Five of Swords ก็คือ5ไม้นั่นเอง แล้วก็ Knight of Swords เอ้ย Knight of เดี๋ยวคุณชอบขานนะแต่ชอบขานผิด Six of Wands 6ไม้ The Wheel of Fortune Five of Wands 5ไม้แล้วก็ Knight of Swords โอ้ยอยากจะขานซะเหลือเกินแล้วก็ชอบขานผิดนะคะแต่ดูหน้าไพ่ไงก็คือทายถูกทายตรงนั่นแหละแต่ชอบขานผิดเท่านั้นเองแม่หมอก็เป็นบ้าบอปั๊มปั๊มเป๋อไป พิษโควิดมันทำให้ สมองเบลอ <laughs> สมองเบลอมาเธอเบลออะไรประมาณนี้แหละนะคะก็ ถามว่าคิดถึงไหมนะก็ เดี๋ยวเปิดอีกสัก4ใบนะTen of Pentacles 10เหรียญ Ten of Pentacles 10เหรียญ Seven of Wands นะคะแล้วก็ The Empress The Empress นะคะแล้วก็Temperance แม่หมอมองว่าถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงนะคิดถึงนะ คิดถึงแต่ด้วยภาระหน้าที่นะคะ มีภาระหน้าที่นะคะที่จะต้อง ไปทำหลายๆอย่างอย่าเป็นเรื่องงานเรื่อง ปัญหาอะไรของเขานะคะแม่หมอมองว่าเขาคิดถึงแหละนะคะเขาคิดถึงแหละนะคะ ส่วนใน สัญลักษณ์นี้นะคะแม่หมอมองว่าเขาน่าจะมีครอบครัวครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่ที่ต้องมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างมากนะคะเนี่ยค่ะ6ไม้นะคะ5ไม้6ไม้7ไม้เนี่ยค่ะคือมันมีการต้องแบบมีความรับผิดชอบเยอะมีความรับผิดชอบสูงมากแต่เขาถามว่าคิดถึงคุณไหมคิดถึงนะคิดถึงนะคะคุณคือ Empress สำหรับเขาคือพระราชินีนะคะแต่ว่าไม่สามารถนะคะที่จะ take action ได้ในตอนนี้เขาอาจจะมีปัญหาหลายๆเรื่องครอบครัวเขาก็ไม่ใช่ว่าอาจจะเป็นพ่อแม่ลูกของเขานะอาจจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่ของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ เป็น เขาก็ แบบค่อนข้างจะปลงค่อนข้างจะแบบปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตานะคะ The Temperance ก็หมายถึงปล่อยให้เป็นเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์อะไรประมาณนี้นะคะเขาก็ มีความหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี วันนี้ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงค่ะเรามาดูว่าความรู้สึกที่แท้จริงความรู้สึกจริงๆของเขาเนี่ยยังไง รู้สึกยังไงกับเรากันแน่ คิดถึงอย่างเดียวหรือเปล่านะคะไม่มีถ้วยเลยแต่ว่าคุณก็คือ Empress สำหรับเขาก็คือเป็นคนที่เลอค่าเป็นคนที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขาอะนะแต่มันก็มีปัญหาค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยจะทำให้ take action กันไม่ได้เขาก็เลยปล่อยให้เป็นตามคลื่นกระแสน้ำอะค่ะมาดูซิว่า ความรู้สึกจริงๆของเขามันคืออะไรกันแน่ Ace of Wands นะคะ Eight อันนี้ Eight of Wands นะคะก็คือ8ไม้อันนี้ Eight of Swords ก็คือ1ดาบ1ดาบนะคะแล้วก็ Three of Swords 3ดาบ นะคะ Ace of Wands ก็มี8ไม้นะคะ1ดาบ3ดาบแล้วก็1ไม้ แม่หมอมองว่านะคะ เขาก็จะปล่อย ความรู้สึกของเขานะคะ ความรู้สึกของเขา เขาจะปล่อยให้เป็นไปตาม วาระเป็นไปตามเวรไปตามกรรมเป็นไปตาม ครรลองทองธรรมนะคะคือถึงแม้ว่าเขาจะตัดสินใจ take action อะไรก็แล้วแต่มันก็ยังเป็นความรู้สึกที่ยังไม่พร้อมอยู่ดีนะคะสามดาบเนี่ยอาจจะเป็นแบบ รักสามเศร้าหรือว่าอาจจะเป็นแบบ มันมีอะไรที่ ยังไม่พร้อมแหละนะคะ แต่ถามว่าคิดถึงไหมแม่หมอมองว่าคิดถึงนะคิดถ้าเขาไม่คิดมันจะไม่ออกมาลักษณะเกี่ยวกับเรื่องของคุณหรอกเขาก็ต้องคิดถึงแหละนะแต่มันเหมือนกับว่า มันเป็นรักสามเศร้าอ่ะสามดาบเนี่ยนะมันรู้สึกปวดใจเจ็บปวดหัวใจ นะคะมันเจ็บปวดหัวใจแล้ว มันยังทำอะไรไม่ได้มันก็รู้สึกขัดใจแต่ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงค่ะนะคะเรามาดูความในใจที่เขาอยากจะบอกเราตอนนี้กับ card แทนใจของแม่หมอนะคะ บางครั้งการเงียบ ก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุดเขาก็เลยเลือกที่จะเงียบไปนะคะ รักมั่นคง เดี๋ยวดูก่อนว่าเขารักมั่นคงกับคุณหรือกับใครกันแน่ คนดีของฉันเขารักคุณนั่นแหละ แม่หมอมองว่านะ เธอรู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญ เวลามักจะสั้นเสมอสำหรับผู้ที่ต้องการเวลา แม่หมอมองว่าเขารักคุณนะคะ คิดถึงคุณอย่างแน่นอนนะคะ แต่เขาอาจจะมีปัญหามี อุปสรรค อะไรต่างๆนานาเข้ามาถาโถมเขาตอนนี้ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะ take action อะไรนะคะ แต่ว่าถามว่าคิดถึงไหมรู้สึกอย่างไรกับเรา คิดถึงค่ะแล้วก็รักด้วยนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความสัมพันธ์นี้เนาะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเด็กไม่ใช่เด็กสิกองสัญลักษณ์ที่สี่ blah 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 จ้า